ครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยนะผมนะอ่าคลิปวิดีโอนี้นะผมจะมาอัปเดตของแอปพลิเคชัน CashTube นะทุกคนอ่าแอปนี้ก็สามารถหาเงินเข้า True Money Wallet ได้เนาะอ่า ใครที่ดาวน์โหลดใต้ลิงก์เข้ามาเนาะก็ขอบคุณนะทุกคนอ่าประมาณนี้เลยขอบคุณทุกคนในช่องด้วยนะทุกคนอ่าที่อยู่กับกันมาอย่างยาวนานนะทุกคนอ่าประมาณนี้เลยโอเค การถอนของแอปนี้นะทุกคนอ่าเราจะไปดูฟังก์ชันการถอนก่อนเนาะถ้าใครจะถอนเงินนะทุกคนต้องมีคูปองเงินสดข้างหลังเนาะอ่าถ้าต้องมีคูปองเงินสดข้างหลังตรงนี้นะทุกคนอ่าโอเคแต่ว่าเราต้องมีเหรียญนะทุกคนอ่าเหรียญตรงนี้นะทุกคนสามารถเอามาแลกได้ตั้งแต่หนึ่งบาทสามบาทหกบาทสองร้อยบาทสี่ร้อยบาทแล้วก็เก้าร้อยบาทและหนึ่งพันหกร้อยบาทอ่าประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็มีการเติมเงินของ PayPal นะทุกคนแล้วก็เติมเงินมือถือเนาะอ่าประมาณนี้เลยแล้วเราจะทำการถอนเงินออกก่อนนะทุกคนว่าเงินจะเข้าเร็วหรือเปล่านะทุกคนอ่าสำหรับแอปของ CashTube เนาะผมจะทำการถอนเลย ใครที่ยังไม่เคยกดเข้ามาถอนนะทุกคนก็ต้องใส่รหัสเบอร์ True Money Wallet ของเราซะก่อนนะทุกคนค่อยอ่า ล็อกอินเข้ามาในหน้าเหมือนผมได้เนาะอ่าประมาณนี้เลยแล้วจะกดส่งเพื่อ ถอนไปก่อนเนาะก็กดโอเค แล้วก็ ในการขายของมันนะทุกคนในการขายของมันเนี่ยผมต้องบอกว่า อ่ามันถอนได้แค่วันละครั้งนะทุกคนอ่า แอปนี้มันจะถอนได้แค่วันละครั้ง ถึงแม้ว่าที่เราจะถอนเงินอยู่แค่หนึ่งบาทหรือสามบาทนะทุกคนมันจะ ไม่ให้ถอนซ้ำครั้งที่สองนะทุกคนอ่าประมาณนี้เลย แล้วก็แนะนำการเล่นนะทุกคนถ้าใครอยากได้เหรียญเยอะๆนะทุกคนอ่ามาที่รางวัลได้เลยแล้วก็เลื่อนลงมานะทุกคน มันจะมีคำว่าซื้อขายนะทุกคนอ่าประมาณนี้ มันจะมีคำว่าซื้อขายอยู่นะทุกคน อ่าอยู่ไหนเนาะ อ่านี่นี่นี่ตรงนี้ นะคนมันจะมีคำว่าอ่าการเงินเนี่ยคนอ่าให้เรากดเข้าไปซื้อนะทุกคนเนี่ยตรงนี้ ผมแนะนำทุกคนกดเข้าไปนะทุกคน แล้วก็ให้เลื่อนสุดเลยนะตรงนี้ ไม่ต้องเสียดายชิปนะทุกคนเราได้คืนอยู่แล้วนะทุกคนอ่าให้เราเลื่อนสุดเลยนะทุกคนอ่า แป๊บเดียวนะทุกคนอ่าประมาณมันจะนับอันนี้คือสิบสี่วันนะทุกคนอ่ามันจะมีให้บอกอยู่ว่ามีสิบสี่วันสามสิบวันเจ็ดวันยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่าประมาณนี้เนาะถ้าขายรับมามันก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคนอ่าแล้วก็กดโอเคนะทุกคน โอเคเงินได้เข้าแล้วนะทุกคนอ่านี่นี่นี่ เงินก็ได้เข้า wallet แล้วนะทุกคนหกบาทเนาะอ่าก็เข้าไวเหมือนเดิมนะทุกคนแอปนี้เนาะ ถ้าใครอยากเอามาลองทำนะทุกคนแล้วก็มีการเล่นเกมนะทุกคนอ่านี่นี่พวกเกมพวกนี้นะทุกคนขูดได้นะทุกคนนี่นี่ แล้วก็ทำการขูดไปนะทุกคน อ่า ประมาณนี้ทุกคน โอ้ ได้สองร้อยเหรียญเลย ถ้าใครอยากรับคูณสองนะทุกคนก็กดที่รับคูณสองได้เลย แต่ว่าผมยังไม่รับเนาะ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็เกมอื่นๆนะทุกคน อ่า ด้านนี้ก็เล่นได้นะทุกคน ข้างล่าง อ่า สามารถมาหมุนได้นะทุกคน เพื่อเก็บเหรียญเนาะ เดี๋ยวหมุนลองดูก่อนนะทุกคน อ่า ได้เหรียญมาสามสิบหกเหรียญนะทุกคน เหมือนเดิม ถ้าใครอยากคูณสองก็กดคูณสองไป แต่ว่าผมไม่กดเนาะ อ่า แล้วก็มีเกมอื่นๆอีกไหม มีเยอะนะทุกคน มีเกมเยอะอยู่ อ่า อ๋อ อันนี้คือกระโดดนะทุกคน อ่า หกช่อง อ่ะ ไปทีนึงนะ คืออะไร อ๋อ ผมเอาแค่สิบเหรียญพอนะทุกคน ก็กดไปนะทุกคน โอเค กดไป ไป เลยอีกทีนึง โอเค กดไป อ่ะ ขอสายฟ้า เอา โอเค กดไป สามสิบเหรียญป่ะ อ่า โอเค มันก็ให้เดินห้าครั้งนะทุกคน อ่า ตัวนี้เนาะ มันก็มีเยอะนะทุกคน เกมมีเยอะอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมดูก่อน อ่า หน้านี้ก็สามารถเก็บได้นะทุกคน อ่า เหรียญที่มันลอยไปลอยมานะ ก็สามารถเก็บได้นะทุกคน อ่า เห็นป่ะ ผมเก็บแป๊บเดียวเมื่อกี้ อ่า เหรียญใกล้หมดนะทุกคน ผมได้กลับมาอีกหมื่นหนึ่งแล้ว อ่า แบบนี้ก็จ่ายเร็วด้วยนะทุกคน อ่า ถ้าใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้นะทุกคน อ่า แล้วก็การดู YouTube อยู่ตรงนี้นะทุกคน มันสามารถเก็บเหรียญได้นะทุกคน ที่มันมีวงล้อหมุนนะกลมที่เป็นรูปหีบนะทุกคน มันก็สามารถเก็บได้เหมือนกันนะทุกคน ถ้าใครอยากเก็บก็กดเก็บได้เลยนะทุกคน อ่า นี่แบบนี้นะทุกคน กดเก็บได้เลย เหรียญที่ลอยไปลอยมาเนาะ ประมาณนี้เลย โอเค คูปองเงินสดก็หาได้จากการทำภารกิจด้วยนะทุกคน อ่า นี่ ตอนนี้ผมมีอยู่แค่สี่สิบเนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ที่มันขึ้นว่า อ่า สองร้อยนะทุกคน อ่า แล้วก็บวกของคูปองเงินสดนะทุกคน อ่า อีกสอง อ่า ประมาณนี้นะทุกคน ก็สามารถเก็บตรงนี้ได้นะทุกคน แล้วก็มีการเชิญเพื่อนนะทุกคน รับ หนึ่งหมื่นห้าพันเหรียญนะทุกคน สำหรับการเชิญเพื่อนแต่ละครั้งนะมั้ง เนาะ อ่า ประมาณนี้ โอเค สำหรับแอป CashTube ทุกคนก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะทุกคน อ่า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย